ายเทคโนโลยีนีราชาบริหารธุรกิจและโรงเรียนนีราชาศึกษาขอขอบคุณสยามพาร์คซิตี้และผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะกดดิ